โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมด้วยกันวันนี้ผมภูมิเฉบลาโคมัลลี่แฮปถ้าสัปดาห์นี้เราอยู่ในเกม UNDECEMBER เช่นเคยนะครับก็สำหรับวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงในส่วนของไกด์นะครับในการทำ skill COC เนี่ยนะครับวายุลมบ้าหมูบวกกับดอกไม้ไฟพิษนะครับว่ามันต้องใช้อะไรความจำเป็นของมันเนี่ยต้องเล่นได้ตอนเลเวลเท่าไหร่นะครับอันนี้ต้องขอพูดก่อนนะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะไปดูยูทูบเบอร์คนอื่นแล้วอาจจะไม่เหมือนผมเนี่ยอันนี้ขออภัยด้วยนะเพราะว่าผมเนี่ยมีข้อสังเกตแล้วก็อะไรต่างๆนานาเนี่ยที่อาจจะแตกต่างจากคนอื่นหน่อยเนาะว่ามันทำไมถึงต้องเล่นได้ตอนเลเวลนี้มันเหตุผลเป็นเพราะอะไรนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเล่นบิวนี้เนี่ยจนสุดแล้วจน damage แรงเป็น150,000เป็น200,000แล้วนะครับผมก็รู้สึกว่า ข้อมูลของผมที่เอามาเนี่ยก็เอามาจากเพื่อนๆเอามาบวกกับเราที่ลองเล่นดูแล้ว มันก็รู้สึกว่าอาจจะค่อนข้างโอเคแล้วเลยลองมาทำไกด์นะครับไม่ได้แบบว่าเฮ้ยเล่นถึงเลเวล30ถึงมาทำอย่างเงี้ยมันจะมีบางบิวที่มันเล่นได้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนี่ยนะครับอย่างเช่นดาบสายฟ้าเนี่ยผมลองทดสอบแล้วดาบสายฟ้าแม่งเล่นได้ครับเมื่อเทียบกับธนูน้ำแข็งนะแต่ว่าบิวนี้เนี่ยนะครับนะมันจะทำได้จริงๆเนี่ยตอนเลเวลเท่าไหร่เนี่ยต้องมากพอสมควรนะครับนะแต่ว่าพิษเนี่ยเล่นได้ตั้งแต่ต้นเลยแต่บิวพายุหมุนเนี่ยนะครับนะไอตัวไซโคนแล้วก็ไอตัวดอกไม้ไฟพิษเนี่ยเอามารวมกันเนี่ยข้อเสียของมันคือมันจะวิ่งช้ามากเพราะฉะนั้นเราจะตายมอนแน่นอนมันเลยไม่สามารถเล่นได้ในช่วงต้นเกมไงที่ผมบอกนะครับเดี๋ยวไกด์จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวมาอธิบายอย่างละเอียดเลยนะครับโอเคก่อนที่เราจะมาดูแล้วกันนะครับผมขอแนะนำว่าบริษัท PowerPay เป็นบริษัทรับเติมเกมถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับแล้วก็บริษัทเขาเนี่ยเชื่อถือได้แน่นอน 100% เพราะจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาด้วยกันแล้วทั้งหมด6ปีนะแล้วก็บริษัทเขารับเติมในส่วนของเกมทางซา3D และรวมไปถึงเกม UNDECEMBER ด้วยนะครับแล้วก็บริษัทเขาเปิดทำการทุกวันไม่มีหยุดตั้งแต่10โมงเช้ายันถึงตี 2:30เลยนะครับโอเค หลักๆเลยเนี่ยบิวผมจะเป็นยังไงนะครับมันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมสังเกตว่าทำไมผมถึงวิ่งเร็วความเร็วเคลื่อนที่เนี่ยผมเร็วเหลือเกินและหลายคนถามมานะว่าผมลองเล่นบิวนี้แล้วครับทำไมมันวิ่งช้าจังปัญหาของมันคือมาจากวายุลมบ้าหมูใช่ไหมที่เมื่อเราใช้ skill แล้วเนี่ยเราจะเดินเต่าเป็นเต่าง่อยเลยอะไรประมาณนี้ใช่ไหมและหลายคนก็เลยลองเล่นตามหลายๆคนดูนะครับที่แบบไปดูใน YouTube มาว่าเราลองทำดูได้ damage มันลดลง 45% นะขอบอกนะครับว่า damage ตั้งต้นของมันจะลดลง 45% เลยถ้าใครใช้ตั้งแต่เลเวลแรกๆนะครับไอ้ damage ตัวนี้จะลดลง 45% แล้วข้อเสียคือตรงนี้ครับเนี่ยวิ่งช้าใช่ไหมเหตุผลอะไรถึงต้องวิ่งช้านะครับนะเพราะว่า skill ของมันเนี่ยมันมีข้อเสียอย่างที่บอกแหละทำให้เราเดินช้าแล้วจะมีวิธีแก้ให้มันเดินเร็วแบบผมยังไงนะครับนะกดตัว Z ครับ เราต้องเลเวล 66 ครับ ขอย้ำนะครับว่าบิวนี้จะเล่นได้นะครับในความคิดเห็นส่วนตัวของผมต้องเลเวล 66 เพราะว่าผมลองทำดูแล้วตอนเลเวลประมาณ 55 แล้วผมก็มาบอกเพื่อนๆว่ามันเล่นไม่ได้ว่ะมันเดินช้าแล้วก็มีเพื่อนๆเนี่ยมาคอมเมนต์ว่าเราต้องเลเวล 66 ก่อนครับเราถึงเล่นได้คุณภูมิลองไปดูไอตัว Zodiac Level 8 ดูครับมันจะมีบางอันเนี่ยที่ทำให้เราเนี่ยความเร็วเคลื่อนที่คงที่เสมอครับก็คือตรงนี้นักล่านะครับนี่ Zodiac Level 8 นะครับนี่ Zodiac Level 8 นะมาดูที่ตรงนี้ครับเป็นรูปหมวกเนี่ยมันเป็นนักล่านะนักล่านะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยคือปัจจัยเลยเลเวล66 เราถึงสามารถอัพมาถึงตรงนี้ได้นะทำอะไรได้นะครับความเร็วเคลื่อนที่ไม่ต่ำกว่าพื้นฐานความเร็วเคลื่อนที่ถูกทำให้คงที่ที่600ความเร็วเคลื่อนที่คงที่บวก 4% ต่อค่าที่ถูกนำมาเพิ่มความเร็ว 1 ก็คือ 1% ของความเร็วเคลื่อนที่เนี่ยที่เราบวกมาเนี่ย 1% เนี่ยมันจะแปลเปลี่ยนเป็นความเร็วคงที่เนี่ย4หน่วยพูดง่ายๆคือปัจจุบันเนี่ยความเร็วเคลื่อนที่ของผมเนี่ยแบบเป็นหน่วยนะจะอยู่ที่ประมาณ 848อันนี้คือความเร็วคงที่เป็นหน่วยของผมนะ แล้วก็ skill นี้เนี่ยนะครับมันจะทำให้เราแบบวิ่งคงที่อยู่ที่600เสมอเข้าใจปะเดี๋ยวผมลองถอดรองเท้าความเร็วเคลื่อนที่ 39% ออกดูนะ มันจะวิ่งช้าลงไหมเห็นไหมมันช้าลงแต่ว่าความเร็วคงที่ของมันจริงๆอย่างที่บอกคือ600อันนี้คือความเร็วเคลื่อนที่600นะไม่ได้ช้ามากนะแต่อย่างที่บอกครับถ้าเราใส่รองเท้าที่บวกความเร็วเคลื่อนที่เข้าไปเนี่ยมันก็เร็วขึ้นเห็นไหมอันนี้คือ 39% เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถทำให้ตัวเราวิ่งเร็วได้โดยการที่เราใส่ของที่บวกความเร็วเคลื่อนที่เนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยแล้วก็ทำให้เราเนี่ยความเร็วคงที่เสมอเพราะฉะนั้นเนี่ยเลเวล66 ถึงจะสามารถเล่นบิวนี้ได้ขอย้ำนะใครไปดูคนอื่นมาเนี่ยนะครับลองเล่นดูแล้วจะรู้ว่ามันเล่นได้ไม่ได้เพราะว่าบิวนี้เนี่ยถ้ามันวิ่งไม่เร็วอ่ะก็ไปเล่นบิวอื่นเถอะครับเพราะว่าตอนที่ผมเล่นแล้วมันเดินอืดๆอ่ะเดินเต่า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 อย่างเงี้ยผมเปลี่ยนเลยครับผมเปลี่ยนไปเล่นดอกไม้ไฟพิษเหมือนเดิมดีกว่าผมเปลี่ยนไปเล่นดอกไม้ไฟพิษอ่ะจนเลเวล66ผมค่อยมาเล่นเนี่ยครับเนี่ย คือผมถอดออกเลยแล้วไปเล่นดอกไม้ไฟพิษเพราะว่าดอกไม้ไฟพิษเนี่ย damage นะคอยดูนะปึ๊บครับ 120,000นะ damage ดอกไม้ไฟพิษ120,000นะ เดี๋ยวผมจะลองใส่เป็น COC ไซโคนครับ คอยดู damage 76,000ครับลดลงไป 4-50,000 ครับเพราะฉะนั้นช่วงต้นเกมอ่ะผมไปกัดฟันเล่นครับดอกไม้ไฟจนเลเวล66ค่อยสามารถเล่นบิวนี้ได้แบบสบายใจมันถึงวิ่งเร็วอ่ะพูดง่ายๆถ้ามันวิ่งไม่เร็วก็ไม่สมควรที่จะเล่นบิวนี้ครับมันเปลืองเข้าใจไหมมันแบบ damage น้อยลงวิ่งช้าไม่เร็วเก็บของก็ไม่ได้อะไรก็ว่ากันไปถูกปะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับเลเวล66ขอย้ำถึงเล่นได้อ่ะคราวนี้เรามาดูการจัด skill ครับการจัด skill เนี่ยผมคิดว่าบิวนี้น่าจะเป็นบิวที่ดีที่สุดแล้วนะครับยกเว้นเพื่อนๆเนี่ยโชคดีเปิดได้ไอตัว skill นี้มามันจะเป็น skill สีฟ้าระดับพิเศษคือตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ดีที่สุดแล้วสำหรับสายความเสียหายต่อเนื่องนะเพราะว่าเกาหลีเนี่ยใช้แต่ปัญหาคือมันเป็น skill ระดับสีทองตั้งแต่ต้นเกมเลยเป็นระดับพิเศษต้องเอาสีทองเนี่ย3อันมาบวกกันถึงจะมีโอกาสได้เพราะฉะนั้นไอเนี่ยหายากมากนะครับนะผมเลยรู้สึกว่า skill ที่ค่อนข้างดีที่สุดในปัจจุบันตอนนี้ที่เราสามารถหาได้เนี่ยจะมีอยู่แค่นี้ก็คือ เมื่อใช้คาถา damage เพิ่มขึ้นนะครับเจาะเกราะธาตุพิษนะครับแล้วก็ ความเสียหายพิษเป็นหน่วย แล้วก็ขยายความเสียหายต่อเนื่องนะครับนะขยายความเสียหายต่อเนื่องนะ แล้วก็ตัวนี้ครับ อันนี้คือขยายความเสียหายธาตุซึ่งขยายความเสียหายธาตุเนี่ยมันเป็นระดับสีฟ้าพิเศษคือต้องผสมเอา แต่ว่าผมเติมเงินแพ็ค350 บาท เพื่อเลือกเอาอันนี้เลยนะครับนะ มันเลยเป็น 5 เซตนี้ที่ดีที่สุดครับ ถ้าอยากได้ดีกว่านี้ก็ไปผสมเอาสีทองเนี่ยที่ผมพูดมาเมื่อกี้เนี่ยที่มันเป็น skill สีทองอ่ะอันนั้นดีที่สุดแล้วนะครับแต่มันหายากไงหลักๆคือ 5 อันเนี้ยดีที่สุดแล้วนะครับไปดู top เซิร์ฟมาได้ครับเขาก็ใช้ 5 อันนี้ นะหลักๆแล้วจะประมาณนี้ อันนี้คือบิวที่ผมใช้นะ เป็นไซโคนบวกความเร็วโจมตี หลายๆคนถามมาว่าทำไมการไล่ของผมเนี่ยทำไมมันเร็วจังครับทำไม skill ออกเร็วจัง มันขึ้นอยู่กับความเร็วโจมตีหรือความเร็วไล่นะครับถ้าเราทำเป็นไอตัว COC แล้วเนี่ยหลักๆเลยความเร็วโจมตีเนี่ยจะคือ สิ่งที่ทำให้ skill เราออกเร็วเพราะว่า skill ที่เราใช้เนี่ยคือพายุลมบ้าหมูถูกไหมมันเป็นการโจมตี เพราะฉะนั้นเนี่ยเรายิ่งทำความเร็วโจมตีมากเท่าไหร่เนี่ยนะครับเรายิ่งทำให้ skill ของเราเนี่ยออกเร็วขึ้น เข้าใจตรงกันไหมเพราะว่า skill นี้เราเป็น skill ใช้ เมื่อใช้เสร็จ skill นี้ถึงจะไล่ เพราะฉะนั้นความเร็วเนี่ยเราต้องทำให้มันบุกความเร็วโจมตีแต่ถ้า skill ที่เพื่อนๆเล่นเนี่ยเป็นแบบคาถาโดนใช่ไหมคาถาโดนเป้าแล้วคาถาถึงออกเนี่ยที่มันเป็น skill นี้นะ ที่มันเป็น skill นี้ครับเนี่ยคาถาทำงานเมื่อคาถาโดนเป้าอย่างเงี้ยอันนี้เนี่ยนะครับมันจำเป็นที่จะต้องใช้ความเร็วไล่เพราะว่ายิ่งเราไล่ skill เร็วเนี่ยแล้ว skill เราโดนมอนเนี่ย skill อีกอันนึงเรายิ่งออกเร็วเข้าใจปะ นะครับนะแล้วก็ถ้าเป็น gem สีแดงเนี่ยตัวนี้ถ้าเป็น gem สีแดงตัวนี้เนี่ยโจมตีแล้วคาถาจะทำงานเนี่ยเราก็เอาความเร็วโจมตีเพราะว่ายิ่งเรายิงโดนศัตรูบ่อยขึ้นเท่าไหร่ใช่ไหม skill เราก็จะไล่เร็วขึ้นถูกปะแล้วก็ skill ที่ผมเล่นอยู่คือตรงนี้ครับจดจ่อจดจ่อเนี่ยคือการไล่ตลอดเวลาซึ่งไอ้ skill ลมบ้าหมูเนี่ยมันโจมตีใช่ไหมแล้วมันก็ไล่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเอาความเร็วโจมตีครับถ้าอยากทำให้ skill ไล่เร็วๆแบบผมนะประมาณนี้นะหลักๆแล้วจะประมาณนี้นะครับแล้วก็เล่น skill กระโดดเนี่ย2 skill ก็คือ skill ตรงนี้แล้วก็ skill ตรงนี้นะครับนี่ประมาณนี้นะ เห็นไหมประมาณนี้แล้วก็มี skill buff ครับนี่ skill buff ตรงนี้เนี่ยนะครับ จะทำให้ผมเนี่ยนะครับนี่ขยายความเสียหายของธาตุเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นมา 24% แล้วก็จะมีตัวนี้ครับเป็น skill ออร่านะครับก็คือเป็นระดับพิเศษเหมือนกันก็คือลักษณะธาตุควบแน่นนะครับทำให้ damage ความเสียหายธาตุเนี่ยบวกขึ้นมา 90% นะครับนะแล้วก็ตัวนี้ครับผมเลือกตัวนี้มาเนี่ยก็คือเมื่อเราโดนโจมตีเนี่ยมันจะกดใช้ buff เองก็คือตัวนี้นะครับก็คือเมื่อเรากดใช้ buff เองเนี่ยความต้านทานธาตุจะบวกขึ้นมา 90 หน่วยเลยนะครับประมาณนี้นะแต่ว่าเราต้องเอา skill เนี่ยเข้าไปในนี้ด้วย แล้วก็ตัวนี้ครับ skill ขวาเนี่ยหลายๆคนงงว่าเอามาทำไมเนี่ยครับนะขวาเนี่ยปกติมันเป็นการโจมตีกายภาพผมใส่ตัวนี้เนี่ยเพื่อเปลี่ยนให้การโจมตีของขวาเนี่ยเปลี่ยนเป็นการโจมตีของพิษเปลี่ยนกายภาพเป็นพิษนั่นเองแล้วก็ใส่ skill นี้ครับเกิดติดพิษไม่ได้ขยายความเสียหายแก่ศัตรูที่ติดพิษ 12.4% แล้วก็ใส่ตัวนี้ครับขยายความเสียหายแก่ศัตรูที่ติดสถานะผิดปกติ 16% ถามว่ามันเอามาเพื่ออะไรเดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวลองดู damage ที่ผมทำได้ คอยดูนะ Damage ที่ทำได้คือ 140,000 แต่ถ้าผมเอา skill ขวานหมุนๆเนี่ยไปโจมตีศัตรูนะ กลายเป็นเท่าไหร่ครับ กลายเป็นเท่าไหร่ เห็นไหมกลายเป็น 144,000 เห็นไหมจาก 141,000 กลายเป็น 411,000 เห็นไหมไอ้ 441,000 4,000 เห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราวิ่งนะครับ อย่างที่บอกไซโคนเนี่ยผมเน้นวิ่งอยู่แล้วใช่ไหมวิ่งชนวิ่งชนเลยเนี่ยไอ้ skill นี้เนี่ยมันจะทำงานด้วยนั่นเองนะครับเหตุผลที่ผมมาแต่ถ้าใคร mana ไม่พอปิดไปครับ มันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งแต่ถ้า mana ไม่พอก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้เข้าใจปะ mana ไม่พอก็ไม่จำเป็นต้องใช้ครับก็วิ่งเอาเนี่ยชนก็ได้เห็นไหมชนก็ได้นะขึ้นอยู่กับเรา หรือถ้าเราไม่อยากใช้ตัวนี้นะ ถ้าเราไม่อยากใช้ skill นี้ เราแปรเปลี่ยนก็ได้ครับ เดี๋ยวผมพาแปรเปลี่ยน เราแปรเปลี่ยน skill นี้เนี่ย skill ไซโคนเนี่ยให้เป็น skill พิษก็ได้เห็นไหมแล้วเราก็เอา skill นี้มาใส่ไซโคนแทนก็ได้ เป็นอย่างนี้ก็ได้เห็นไหมเราทำเป็นไซโคนอย่างนี้ก็ได้ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะ adapt ยังไงแต่ผมเนี่ยทำเป็นประมาณนี้เพราะว่ามันจะได้ใช้ 2 อันเลยนะครับแบบไซโคนปั่นรัวๆแต่ว่าปัจจุบันเนี่ย mana ไม่ค่อยพอก็เลยปิดไปบ้างนะครับบางด่านที่มันกิน mana เกินเนี่ยผมก็ปิดนะผมก็ไม่ใช้นะขึ้นอยู่กับเรานะครับว่า mana เราพอหรือเปล่านั่นเองเนาะหลักๆ แล้วก็โทเทมครับโทเทมเนี่ยสังเกตนะว่ามันจะขยายความเสียหายของธาตุเนี่ย 12% สังเกตเดี๋ยวผมจะลองดูนะ เดี๋ยวลองดูนะครับ อยู่ที่ประมาณ130,000ใช่ไหม130,000นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะวางตัวนี้ปุ๊บนะครับเห็นไหม damage อยู่เท่าไหร่150,000ครับเห็นไหมไอโทเทมตัวนี้เนี่ยนะครับแนะนำว่าใช้เป็นสีม่วงนะขยายความเสียหายธาตุนะครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมถ้าโทเทมหายครับ damage หายไป100,000นะเห็นไหม damage หายไป100,000นะวางโทเทมครับ damage เพิ่มขึ้นมา150,000เห็นไหม บวกประมาณแสนบวกประมาณ10,000ถึง20,000เลยนะครับหลักๆเนี่ยการใช้ skill ของผมเนี่ยจะประมาณนี้แล้วกันนะครับคำอธิบายเนาะนะแล้วก็คราวนี้เรามาดู Sonic Axe Sonic Axe เนี่ยนะครับเลเวล1ผมจะอัพประมาณนี้นะ เลเวล1อัพประมาณนี้นะครับ แล้วก็เลเวล2ครับประมาณนี้ เลเวล3ครับอัพประมาณนี้นะ เลเวล4อัพประมาณนี้ครับ เลเวล5ครับเลเวล5เนี่ยอันนี้คือผมเล่นสายพิษแรงเลยนะไม่ได้เล่นสายเลือดถ้าใครจะเล่นสายเลือดมาอัพตรงนี้นะครับนี่มาอัพตรงนี้นะถ้าใครจะเล่นสายเลือดแต่ผมเล่นเป็นสายพิษแรงๆไปเลยนะครับประมาณนี้นะ สักครู่นะครับนะ แล้วก็ ตัวของ ไอตัว เลเวล6นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เลเวล7นะครับ เลเวล7ประมาณนี้ นะครับขออนุญาตแป๊บนึงนะ รับของก่อนครับ ฮัลโหลครับ อะไรนะครับ โอเค มาส่งของก็มาส่งของตอนทำคลิปครับ ขออภัยขออภัย โทรมาย้ำแบบหลายรอบคือแบบตอนที่แบบโทรมาตอนแรกก็ไม่มานะ โอเคไม่เป็นไร อันนี้คือเลเวล7นะครับนะเลเวล7ประมาณนี้นะ อัพเลเวล7ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Zodiac Axe เลเวล8ครับ จะอัพประมาณนี้ อันนี้เนี่ยอย่างที่บอกครับเลเวล66เนี่ยเราต้องอัพมาถึงตรงนี้ถึงเล่นได้นะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยนะครับจะอัพเป็นอาวุธคู่นะ เพราะว่าส่วนใหญ่ผมใช้อาวุธคู่นั่นเองนะครับ ก็เลยจะอัพมาเป็นประมาณนี้นะครับนะแล้วผมจะอัพมาตรงนี้ ตรงนี้ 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 ตรงนี้อีกอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ Zodiac Axe ระดับพิเศษครับ ระดับพิเศษเนี่ยจะอัพประมาณนี้ นี่มาอัพตรงข้างบนนะ สังเกตนะครับมาอัพตรงข้างบนตรงนี้เนี่ย ตอนแรกผมอัพความเสียหายพิษตรงนี้นะ และพอผมเปลี่ยนมาเป็นตรงนี้เนี่ย damage เพิ่มขึ้นประมาณ 14,000 เลยนะ อัพตามตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะ อันที่2ครับประมาณนี้ นี่ แล้วก็อันที่3ครับประมาณนี้นะ แนะนำให้อัพมาทางนี้ก่อนนะ1 2 3 4 5นะครับ แล้วก็ 6 7 แล้วก็ 8 9 ก็ได้นะครับนะ ประมาณนี้หลักๆแล้วเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของ status เนี่ยและหลายคนถามว่าผมอัพ status ยังไง ผมขึ้นอยู่กับการใช้ไอเทมครับ ถ้าเราใช้ไอเทมพวกเป็น strength แล้วก็ INT เนี่ยเราก็อัพไปทางนี้เลเวล skill ของเราเนี่ยส่วนใหญ่มันจะอัพ INT อยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าถ้า skill ที่เราต้องการเนี่ยมันเป็นว่องไวบวกกับ INT เราก็อัพว่องไวกับ INT แต่ผมแนะนำว่าเอาเป็นพวกหาของพวกสายพละกำลังแล้วก็ไหวพริบดีกว่า เพราะว่ามันจะได้เกราะมาเกราะเนี่ยมันเหมือนเป็นเลือดอยู่อันนึงเห็นไหมไอ้เกราะเนี่ยคือเลือดตรงนี้มันคือโล่พลังงานหลายๆคนถามมาว่าสรุปแล้วเนี่ยไอตัวของ พลังป้องกันตัวนี้เนี่ยพลังป้องกันเนี่ยนะครับแล้วก็เกราะมันต่างกันยังไง พลังป้องกันคือพลังป้องกันของตัวเราเองอ่ะเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะแต่ว่าไอ้เกราะตัวนี้เนี่ยมันคือตัวนี้ครับเกราะเนี่ยมันคือโล่พลังงานของ POE นั่นแหละก็คือหลอดเลือดอีกหลอดนึงอ่ะที่เป็นสีส้มๆตัวนี้นะครับนะพูดง่ายๆคือหลอดเลือดของผมเนี่ยก็คือ500บวกกับ 2,500เนี่ยกลายเป็น 3,000 เข้าใจปะหลักๆเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะมีประมาณนี้นะครับในส่วนของไกด์การเล่นนะแล้วก็การอัพ Zodiac ตอนนี้ผมอยู่เลเวลที่ 79 นั่นเองนะครับเนาะเพื่อนๆก็ลองมาทำตามดูได้นั่นเองนะครับหลักๆแล้วจะประมาณนี้นะครับถ้าใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อแรงใจด้วยครับเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ